วัสดีค่ะ สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราจะมานำเสนอละครจากประวัติศาสตร์เรื่องตำนานพระร่วงผู้มีวาจาสิทธิ์
และละครนี้จะเป็นบูรณาการของวิชาภาษาไทยและหน่วยการเรียนรู้ค่ะ ถ้าผู้ปกครองทุกคนพร้อมแล้วขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ย้อนกลับไปในอดีตกาลนับพันปีเศษ ณ กรุงอินทปัตถ์ อันมีพระเจ้าอินทราชเป็นผู้ปกครองนคร พระองค์มีพระมเหสีนามว่าพระนางนาคหรือพระนางนาคินี ทั้งสองปกครองเมืองด้วยกันอย่างสงบสุข
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง พระนางนาคินีก็เริ่มตั้งครรภ์ พระเจ้าอินทราชดีพระทัยเป็นอย่างมาก ต่างจากพระนางนาคินีที่กลับวิตกกังวลถึงพระครรภ์ของตนเอง เพราะที่แท้จริงแล้ว นางคือธิดาพญานาคที่แปลงกายมาเป็นมนุษย์ นางจึงว่าถ้าคลอดลูกแล้วความเกี่ยวกับชาติกำเนิดนี้จะเผยออกมา
พี่ดีใจยิ่งนักที่น้องกำลังจะมีโอรสเพื่อสืบเชื้อสายของเรา
เพคะเสด็จพี่น้องก็ดี
งั้นน้องจงไปพักเถิดเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินไป
เวลาผ่านไป พระนางนาคินีที่ครรภ์แก่ใกล้คลอด ได้เสด็จประพาส ณ สวนอมราพิรุณบลู และในขณะที่อยู่ที่หาดทราย พระนางได้ประสูติพระโอรสออกมาเป็นฟองไข่ พระนางเกรงว่าถ้าพระสวามีรู้เรื่องนี้จะก่อให้เกิดความอัปมงคลแก่บ้านเมืองได้
เจ้าทั้งสองจงเอาไข่ใบนี้ไปฝังทรายเอาไว้ซะ แล้วบอกกับทุกคนว่าพระโอรสที่เพิ่งประสูติสิ้นพระชนม์ลงแล้ว
หม่อมฉันจะเป็นคนจัดการให้เรียบร้อยเพคะ พระองค์กลับไปพักผ่อนก่อนเถิดนะเพคะ ไม่ต้องกังวลสิ่งใดนะเพคะ ณ เมืองละโว ซึ่งตกเป็นเมืองขึ้นของขอม ชาวเมืองต้องตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ในทะเลชุบศอกมาส่งส่วยในทุกๆ3 ปี ซึ่งมีนายคงเขา นายกอง ดูแลการส่งส่วยน้ำแก่เจ้าเมืองขอม ซึ่งในระหว่างทางขณะที่นายคงเขากำลังเดินทางกลับ ก็ได้พบกับไข่ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าไข่ทั่วไป
พวกเจ้าดูนี่สิไข่อันใดหนอถึงได้มี ขนาดใหญ่ขนาดนี้ ข้าจะนำกลับไปด้วย เจ้าจงหาแม่ไก่มาฟักไข่เดือนละหนึ่งตัวด้วยล่ะ
ขอรับนายท่าน ข้าจะจัดการตามคำสั่งนายท่านเลยขอรับ
หลังจากเวลาผ่านไป10 เดือน ไข่ฟองหนึ่งก็ได้แตกออกมา ซึ่งภายในไข่นั้นมีเด็กชายตัวน้อยน่ารักน่าเอ็นดูและแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ ยิ่งเวลาผ่านล่วงเลยไป นายคงเขาก็ยิ่งรู้สึกรักและเอ็นดูเด็กชายคนนี้มากขึ้น จึงรับเป็นบุตรบุญธรรม และตั้งชื่อให้ว่า ล่วง
ร่วงเอ๋ยมาหาพ่อหน่อยสิลูก
มีอะไรเหรอจ๊ะพ่อ
เมื่อเจ้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ พ่อจะให้เจ้าสืบทอดตำแหน่งนายกองส่งส่วยต่อจากพ่อนะ
ได้สิจ๊ะ ลูกจะทำตามที่ท่านได้สอนไว้
เวลาผ่านไป 11 ปี ร่วงเติบโตเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส อีกทั้งยังเฉลียวฉลาด กตัญญูรู้คุณ วันหนึ่ง ร่วงได้ออกไปพายเรือเล่นในทุ่งพงมาศ หลังจากที่ได้พายเรือไปสักพักก็คิดจะกลับ แต่ต้องพายเรือทวนน้ำจึงรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ร่วงจึงได้พูดเปรยๆขึ้นมาว่า
ทำไมกระแสน้ำจึงไม่ไหลกลับไปทางเรือของเราบ้างนะ
ทันใดนั้นเอง น้ำในทุ่งลมมาศก็เปลี่ยนทิศไหลพาเรือกลับอย่างที่นายร่วงพูด และวันนั้นเองนายร่วงก็รู้ว่าตนมีวาจาสิทธิ์
นี่น้ำเปลี่ยนทิศทางการไหลจากคำพูดของข้ารึ นี่ข้ามีวาจาสิทธิ์รึ ต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเสียแล้ว
มีอยู่วันหนึ่ง ร่วงมัวแต่สนุกสนานกับการวิ่งว่าวจึงไม่ได้ดูทาง เมื่อท้องเกิดหิวและได้มองไปรอบๆ ก็ไม่รู้ว่าตนอยู่ที่ใดแล้ว บังเอิญเจอไก่ป่าจึงจับเอาไว้ ครั้นก็เหลือบไปเห็นแอ่งน้ำ ด้วยความที่อยากได้น้ำร้อนมาลูบขนไก่จึงพูดเปรยๆขึ้นมาว่า
ถ้าบ่อน้ำแห่งนี้เป็นน้ำร้อนก็คงจะดีสินะ
ทันใดนั้นเองบ่อน้ำแห่งนั้นก็มีน้ำร้อนผุดขึ้นมาทันที
ปัจจุบันบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร และชาวบ้านเรียกกันว่าบ่อน้ำพุร้อนพระร่วง มีลักษณะทั่วไปเป็นน้ำพุร้อนที่พุ่งขึ้นมาจากใต้ดินจำนวน 5 จุด
บ่อน้ำพุร้อนพระร่วง มีความร้อนอยู่ประมาณ 40-65 องศาเซลเซียส ปัจจุบันมีการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์โดยรอบให้สวยงาม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพและการพักผ่อน
และเมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่นาน นายคงเขาก็ได้ถึงแก่กรรม ไพร่พลทั้งหมดจึงยกให้นายร่วงเป็นนายพลส่งส่วยน้ำแทน ครั้นเมื่อถึงกำหนด นายคุ้มจากข้าเมืองขอมจากเมือง ขอมได้คุมกองเกวียน50เล่มพร้อมไพร่พล1,000คนเพื่อจะขนน้ำจาก ศักดิ์สิทธิ์จากทะเลชุบศรไปทำพิธี
ทหาร เจ้าจงไปตามนายด้วงมาซิ ตอนนี้นายคงเขาได้ถึงแก่กรรมแล้ว ข้าจะสั่งการนายด้วงแทน
ขอรับท่านนักคุ้ม
นายร่วงได้เข้ามารายงานตัวกับนักคุ้ม ตามคำสั่งนายร่วงเป็นคนช่างสังเกตจึงสังเกตว่าไหที่ทางขอมนำมาใส่น้ำมีน้ำหนักมาก ยิ่งใส่น้ำเข้าไปยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีก
ท่านนักคุ้ม ท่านอย่านำไหเช่นนี้มาใส่น้ำเลย มันช่างหนักและเปลืองแรงเปล่า ท่านจงสั่งให้ไพร่พลสานชะลอมขึ้นมาเถิด และข้าผู้นี้จะสั่งไม่ให้น้ำไหลออกมาเอง
ฮ่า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 ชะลอมที่สานด้วยไม้ไผ่เนี่ยนะ จะสามารถใส่น้ำได้เยี่ยงไรกัน
ข้าไม่ได้พูดเล่นนะท่าน ข้าพูดจริงๆ
อ้าว ลองดู ถ้าเจ้ายังยืนยันเสียงแข็งเช่นนี้ ข้าจะให้ไพร่พลของข้าสานชะลอมมาตามที่เจ้าบอกแล้วกัน
เมื่อนักคุ้มได้สั่งให้ไพร่พลของตนสานชะลอม แล้วนำชะลอมไปตักน้ำแล้วตั้งไว้บนเกวียน ปรากฏว่าไม่มีน้ำไหลออกมาแม้แต่หยดเดียว
นักคุ้มรู้สึกเกรงวาจาสิทธิ์ของนายร่วง จึงรีบนำขบวนเกวียนกลับเมืองขอม แต่ในระหว่างทางได้เดินทางมา ณ ด่านแห่งหนึ่ง นักคุ้มเกิดนึกระแวงว่านายร่วงจะใช้กลลวงให้ขนชะลอมเปล่ากลับเมืองขอม
ทหาร เจ้าจงเปิดดูซิว่ายังมีน้ำอยู่ไหม
ชะลอมทุกใบยังมีน้ำเต็มอยู่และไม่โผล่มาแม้แต่หยดเดียวขอรับท่านนักคุ้ม
นักคุ้มผู้นั้นจึงยกย่องให้นายร่วงว่าเป็นผู้มีความเก่งกาจสามารถยิ่งนัก และให้จารึกไว้เป็นสำคัญอยู่ ณ ด่านแห่งนั้น ต่อมาเรียกว่าด่านพระจารึก
ด่านพระจารึกนี้เชื่อกันว่าอยู่ทางตะวันออก ของตัวจังหวัดสระแก้ว วัฒนานคร ปรากฏในพงศาวดารและในตำนานพระร่วงส่งส่วย เดิมน่าจะเป็นพรมแดนระหว่างไทยและกัมพูชา
ในทางภูมิศาสตร์ บริเวณอำเภอเมืองสระแก้วกับวัฒนานคร เป็นจุดแยกระหว่างสองลุ่มน้ำ คือลุ่มน้ำบางปะกงและลุ่มน้ำโตนเลสาบ
ณ เมืองดึกโช เจ้าเมืองขอมได้ยินเสียงชาวบ้านเล่าลือถึงน้าคุ้มที่นำชะลอมใส่น้ำมาโดยไม่หกออกมาแม้แต่น้อย เจ้าเมืองจึงเรียกตัวน้าคุ้มออกมาเพื่อสืบหาความจริง
ท่านนะคุ้มมันเป็นดั่งที่ชาวบ้านเขาว่ากันหรือไม่
ทั้งหมดเป็นความจริงพะยะค่ะ ชะลอมทุกใบไม่มีน้ำหกออกมาแม้แต่หยดเดียว ข้าจะทำให้ดูพะยะค่ะ
ณ บัดนี้ผู้มีบุญได้มาเกิดณเมืองละโวแล้ว การภายหน้าจะเป็นอันตรายต่อเราเป็นแน่ ทหาร เจ้าจงระดมพลไปเมืองละโวแล้วจับตัวนายร่วงมาบัดเดี๋ยวนี้
นายร่วงได้ยินข่าวว่าเจ้าเมืองขอมได้คิดประทุษร้ายต่อตน จึงได้เก็บข้าวของหนีออกจากเมืองละโว้ขึ้นไปทางเหนือ และได้หลบอยู่ ณ ริมวัดแห่งหนึ่ง ณ บ้านบางคลาน เขตเมืองพิจิตร และได้รับความอดอยาก เพราะไม่ได้นำเศษเงินเศษทองมาติดตัว
นี่ใครกันละเนี่ย น่าเวทนาเหลือเกิน อ้าว เอาข้าวหอมกับปลาหมอย่างนี่ไปกินละกันนะ ข้าให้
ขอบใจจ้ะ ขอบใจท่านมาก ๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือซะว่าช่วยกัน ข้าไปละ
นายร่วงได้นำอาหารไปกินที่ริมคลอง เมื่อกินอิ่มแล้วได้โยนก้างปลาลงในน้ำแล้วพูดว่า
เจ้าก้างปลาเอ๋ย ขอให้เจ้าจงมีชีวิตกลับขึ้นมาเถิด
ทันใดนั้นเอง ปลาก้างที่ไม่มีแม้แต่เนื้อ มีแต่ก้าง ก็กลับมีชีวิตขึ้นมาจริงๆ แหวกว่ายอยู่ในน้ำ มีลักษณะเนื้อใสเห็นแต่ก้าง
ปัจจุบันชาวบ้านเรียกปลาชนิดนี้ว่า ปลาก้างหรือปลาพระร่วง เป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งและเป็นปลาประจำท้องถิ่นของไทย อาศัยอยู่ตามแม่น้ำที่มีกระแสน้ำไหลผ่านแรง
ภาคกลาง ภาคใต้ และภาคตะวันออกของประเทศไทย พบมากที่สุด ตามลำน้ำคอคอดใหญ่ที่ไหลสู่อ่าวไทย ตามลำน้ำแถบเทือกเขาบรรทัดในภาคตะวันออก
นายร่วงได้พเนจรหลบหนีทหารขอมอยู่เป็นเวลาหลายปี จนเมื่ออายุครบบวชจึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย ชาวบ้านจึงเรียกท่านว่าพระร่วงนับตั้งแต่นั้นมา วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษาแล้ว เราไปตักบาตรเทโวที่วัดพระร่วงที่จำพรรษากันเถอะ
ไปสิ ข้าตั้งใจไว้เหมือนกันว่าจะไปถวายเพลท่านสักหน่อย
เจริญพรโยม อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
หลังจากที่พระร่วงฉันเพลแล้ว ได้เห็นว่าก้นบาตรยังมีข้าวติดอยู่ จึงหยิบข้าวพวกนั้นลงมาโปรยลงบนพื้นก่อนจะพูดขึ้นว่า
ขอให้เจ้าจงมี เอ้ย ขอให้เจ้าจงกลายเป็นหินวิเศษและอยู่คงทนตลอดกาล
ทันใดนั้นข้าวที่ตกลงบนพื้นก็ได้กลายเป็นหิน ชาวบ้านจึงเรียกหินชนิดนี้ว่า ข้าวตอกพระร่วง ซึ่งมีคุณสมบัติใช้รักษาโรคได้
ข้าวตอกพระร่วง ปัจจุบันพบมากบนเขาพระบาท ใหญ่ตามวัดเก่าๆ ในจังหวัดสุโขทัย เป็นแร่กายสิทธิ์ที่มีความแปลก คือ จะมีอันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ชาวบ้านสมัยก่อนมักโปรยข้าวตอกพระร่วงไว้รอบๆ บ้าน หรือแม้แต่กำแพงเมือง
ปัจจุบันชาวบ้านก็ยังเชื่อกันว่าเป็นหินมงคล ซึ่งใครมีไว้บูชาจะเจริญค้าขายขึ้น รวมทั้งยังเกิดโชคลาภ แคล้วคลาดปลอดภัย และยังป้องกันคุณไสยได้อีกด้วย
วันหนึ่ง ทางฝั่งของนายทหารขอมก็ได้ทราบว่า นายร่วงได้หลบหนีมาบวชเป็นพระภิกษุอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงสุโขทัย ซึ่งก็มีทหารขอมคนหนึ่งที่มีฤทธิ์วิชาอาคม ครั้นมาถึงเมืองสุโขทัยก็ไม่สามารถลอดเข้ากำแพงเมืองได้โดยง่าย เพราะมีทหารเฝ้าอยู่
ทหารสองผู้นั้นจึงได้ใช้ฤทธิ์ดำดินลอดเข้ากำแพงเมืองเข้าไป และไปพบพระร่วงซึ่งกำลังกวาดลานวัดอยู่
นมัสการพระคุณรุนเจ้า ท่านพอจะเห็นพระร่วงที่มาจากเมืองละโว้หรือไม่
ท่านมีธุระอะไรกับพระร่วงหรือ
ข้ามาตามหาพระร่วงตามคำสั่งของเจ้าเมืองขอม
ท่านจงรออยู่ที่นี่แหละอย่าไปไหนเลย ฉันจะไปตามพระร่วงมาให้
และด้วยฤทธิ์วาจาสิทธิ์ของพระร่วง ทหารขอมผู้นั้นก็แข็งกลายเป็นหินติดคาแผ่นดินตลอดมา
ปัจจุบันหินขอมดำดินถูกเก็บรักษาและจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์รามคำแหง หลักฐานหินขอมดำดินที่กลายเป็นหินได้ปรากฏอยู่ใกล้บริเวณเจดีย์องค์หนึ่งในวัดมหาธาตุ
เป็นรูปมนๆคล้ายไหล่คน ถ้าต่อศีรษะเข้าไปแล้วจะดูคล้ายรูปคนซึ่งโผล่มาจากดิน สูงเพียงแค่หน้าอกเท่านั้น
ต่อมาไม่นานเจ้าเมืองสุโขทัยได้สวรรคต ชาวเมืองและเหล่าเสนาบดีที่รู้ดีว่าพระร่วงเป็นผู้มีบุญญาธิการยิ่งจึงพร้อมใจกันขอให้พระร่วงลาสิกขาบทก่อนที่จะอัญเชิญขึ้นเป็นเจ้าเมืองพระนามว่าพระเจ้าศรีจันทราธิบดี
พระร่วงปกครองเมืองด้วยปัญญาและความเมตตา จึงทำให้เป็นที่รักใคร่ของไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน และนับตั้งแต่นั้นมากรุงสุโขทัยก็เจริญรุ่งเรืองนับพันปี
ตำนานเกี่ยวกับพระร่วงมีเรื่องราวแตกต่างกันไปหลายตำนานและหลายสำนวน แต่ก็ล้วนมีเนื้อหาใกล้เคียงกัน และยังถูกจารึกไว้ในพุทธกาล และยังถูกเล่าต่อกันมาอย่างช้านาน
จบลงไปแล้วค่ะ สำหรับการแสดงของป .4 นะคะ ตำนานพระร่วงผู้มีวา